สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้เฮามาซิมก๋วยเตี๋ยวชามไม้ก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ นี่เอาเข้ามาเบิ่งข้างในร้านกันครับ
สีแดง
มีอาหารหลากหลายครับไปได้กับพี่สตังค์ลองชิมดูนะครับวันนี้สตังค์
เดินนะ
มาดูเมนูครับพี่น้องครับซามไม้โอ้มีทุกอย่างเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับพี่น้องครับผมเมนูพิเศษครับ
มาแล้ว
ผัดหมี่ก็มี
เลย
ว้าย
ส้มตำไก่ย่างโอ้มีวัดไก่ย่างครับผัดกะเพราครับอืมมีเมนูน้ำนะครับสเต็กก็มีครับพี่น้องที่สำคัญนี่ครับเมนูขนมไทยครับพี่น้องครับมาเรามาชิมครับมาแล้วครับสั่งแป๊บเดียวได้ครับเดี๋ยวเป็นชุดครับพี่น้องครับมีเนื้อหมูเนื้อไก่มีตีนไก่เส้นหมี่เส้นหมี่เหลือง
หม้ออะไร
นี่หม้อต้มน้ำครับพี่น้องครับ
อ๋อ
หม้อต้มน้ำซุปน้ำตกครับพี่น้องเอามาจุดไฟบริการจุดไฟให้พร้อมมาลองมาซิมมึงครับพี่น้อง
แม่
เอา
ใส่เลย
เดี๋ยวจะให้พี่สตัง
อ้าวใส่เลยครับ
ฮะ
ตักเส้ถ้วยครับพี่น้องเอาเบิ่งครับ
ไม่ได้เอาลงหม้อเอาเส้นใส่ถ้วยตัวเองแล้วก็ตัก
ตอนนี้น้ำซุปร้อนๆเลยครับพี่น้องเอาลองเบิ่งครับเอาสตังเอาเส้นหมี่ใช่ไหมเอาเส้นหมี่เข้าไปเลย
เส้นหมี่ใช่ไหม
ใช่เส้นหมี่
ตักเส้นหมี่มีลูกชิ้นเส้นหมี่ลูกชิ้นมีเนื้อมีหมูเอาพี่สตังจะชิมดูนะครับว่าจะอร่อยไหม
เออเดี๋ยวพ่อพาไปหมุนเอาเลยลูก
มันก็มีเครื่องปรุงนะครับเส้นหมี่เหลืองก็มีนะครับมีผักด้วยครับโอ้เมนูนี้เมนูเด็ด signature ในร้านครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม
ใส่หม
มาพี่ตังลองชิมดูครับ
ู ก็ใส่หมูอีก
มาเอาเนื้อใส่ด้วย
ใส่
ปึ๊บ
อันนี้
น้ำซุปอ่ะ
เอา
ชึบ
หมู
ขยับมาใกล้
เราใส่หมู
ลูกชิ้น
ๆขยับมาใกล้ๆ
อ่า
เออลูกเดียวพอนี่
มีอะไรบ้าง
มามาโอ้โหเต็มน้ำซุปใส่
นี่ มาใส่น้ำซุปกัน
ตับหมูครับ เอาน้ำใส่ไหม
ขยับมาใกล้ๆ
น้ำใส่ครับปึ๊บน้ำซุปร้อนๆครับเพิ่งจุดเมื่อกี้
แล้วกินตักวางใส่จาน
ซุปเข้มข้นปรุงสักนิดนึงขนาดจะแซ่บแล้วครับพี่น้องครับ
นี่
อ่าเลยครับผม
เอาวางให้
ไป
ตังกินไหมไม่ใส่พริก
โอ้สามารถเอาตัวนี้
เราชิมแล้วเหรอ
เอามีเหลืองครับด้วยของพ่อเอามีเหลืองเอามีเหลืองเข้ามาตามด้วยอะไรครับตามด้วยลูกชิ้นตับหมูตับหมูอ่ามีขาวเอามีขาวน้ำมีขาวน้ำโอ้ เส้นลวกเหนียวนุ่มครับ เส้นเหนียวนุ่มมา ใส่เข้าไปครับพี่น้อง หรือเราจะลวกจิ้มก็ได้นะครับลวกจิ้มมีแจ่วให้พร้อมครับพี่น้อง พิกัดร้านอยู่โค้งประปา
เนื้อเปื่อย
เยื้อง วิไลการอาชีพร้อยเอ็ดครับโค้งประปาร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
ใส่
เลยโรงพยาบาลไปนิดหนึ่งนะครับ
เทได้
พี่น้อง โอ้ ลงเลยครับ ตักน้ำซุปใส่ครับ อืม น้ำซุปเน้นๆกำลังฮ้อนๆเลยพี่น้องเอามา มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ครับ โอ้นี่ ซุปฮ้อนๆเลยครับ ปรุงสักหน่อย เป็นละหิวเลยครับ มา ลองชิมมั้งครับอืมเป็นไงเนาะ จะคำกันอ่ะ เป็นไง โอ้รสชาติก็ดีอยู่ครับพี่น้องรสชาติดีแซ่บนัว เอา
ไปหมดแล้วมั้ง
จะคำก่อน อืดอืมอืม ครับแซ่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 บอืมเอาเอา รับประกันความแซ่บครับพี่น้องมาตามด้วย ของหวานครับเรียบร้อย เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วก็น้ำดื่มด้วยนะครับพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ